ยอดแสนฮะ รอว่าจะเตะลำตัวแต่สะบัดขาขึ้นก้านคอนะครับเมื่อสักครู่แหมสวยงามครับ ถีบซ้ายครับทางด้านของยอดแสนซ้ายขึ้นมา
เชิงเยอะค่ะ มาถึงก็ใส่กันเลย
น้องแสงศักดาบอกว่ารอชีรอเชียร์ธานีเล็กนะครับธานีเล็กก็คือคู่เอกคู่ต่อไปนั่นเองครับ เดินเข้าหาจังหวะนี้โอ้ยจองครับเพราะฉะนั้นฮะอย่าประมาทครับเราหลับแล้วว่าอย่าประมาทนั่นเองครับ มาดูกันต่อครับ
เอาละค่ะ นี่แค่ยกที่หนึ่งโอ้ จะเกี่ยวเอ่อจะเกี่ยวกันลง
นี่ถีบซ้ายครับเห่าดงออกซ้ายหน้าครับแม่ เดินเข้าหาครับยอดแสนครับเตะเจาะขาครับเห่าดง เจาะลูกนี้ไม่โดนครับไกลไปหน่อยดักไว้ก่อนครับหมัดนี้ไม่ถึงครับแม่เจอศอกลงโทษไปครับจากยอดแสนเข่าที่ต้นขาครับเห่าดง เข่าต้นขาเห่าดงเข่าทิ่มมาแล้วคาไว้ครับยอดแสนหลุดไปครับกำแพงหลุด ยังไงครับกระโดดแม่กระโดดตีเข่าแล้วครับเห่าดงครับ กรรมการแยกออกมากรรมการล่ามมาครับเห่าดงครับแม่หมัดไม่ถึงครับโดนทีมไทยแล้วจังหวะแตกแข้ง
ออกมาแต่ละทีนี่เวียงโอ้โหเวียงหมัดได้น่ากลัวมากค่ะอ้าว เพรียงแล้วไหมคะ เห่าดงเพรียงแล้วไหมโอ้โหได้ศอกคืนไปหนึ่งศอก
วันนี้ หมัดขวามาครับทางยอดแสนครับถีบดักไว้ครับยอดแสนเห่าดงกระโดดเตะแม่หลุดครับยักหงายเลยทีเดียวยักหงายครับยักหงายแปลว่าล้มไปทางด้านหลังนั่นเองครับ เอาครับเข้าไปตีเขาครับ ยังไงดีเตะลูกนี้ครับซ้ายแหม่ปลายเท้านิดนึงครับเห่าดงครับเห่าดงซ้ายลำตัวครับเตะซ้ายลำตัวจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาถีบดักไว้ก่อนครับยอดแสนถีบไปครับเห่าดง มาครับหมัดนำมาแล้วแหมจะกวาดลงแต่ไม่ลงครับยอดแสน
อ่ะโอ้โหหมัดขวาไปค่ะแต่โดนไม่เต็มค่ะจาก เห่าดง นี่ค่ะ หมัดของเห่าดงนี่น่ากลัวนะคะ แกเหวี่ยงง้างมาจากด้านหลังเลยละค่ะ
แหมกะให้แบบโดนแล้วตั้งพุ่มนะครับแหมต้องดูว่าเป็นยังไงครับขวางไว้ก่อนแหมตีเขามาตีเขาอีกทีครับยังไงครับจะเทไม่ลงเอาตีเขาตีเขายอดแสนตีเขาขึ้นเห่าดง
ใช่ค่ะ
ล็อกแบบนี้กรรมการแยกก่อนฮะกรรมการอับดุลอับริมอิสซาฮาครับ ถีบดักไว้ครับทางด้านของยอดแสนครับยังไงดีเอ่ยเดินเข้าหาเตะล่างครับเห่าดงครับ เดินเข้าหาถีบครับยอดแสนซ้ายครับเห่าดงครับจับตีเข่าไป หมุนมาตีเข่าอีกทีครับยอดแสนยังไงดีตีเข่าขึ้นเห่าดงตีเข่าครับเห่าดงกรรมการแย่งมา
แม่วงในนี่เหมือนเห่าดงจะเพรียงนะคะเสียเปรียบยอดแสนค่ะ โอ้โหถีบไปค่ะจากยอดแสน อ่าแข้งไปก็โดนบล็อกจากเจ้ายอดแสนไปค่ะ
ยังไงครับจับตีเข่าซ้ายแทงเข่าแหลมแหม่ไม่ถึงครับ โอ้โหแล้วทีไปครับทางของยอดแสนครับยอดแสนโดนโอ้ยศอกซ้ายครับแล้วจับเทลงไปบนพื้นนอนหงายแลหวานกันไปเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้
โอ้โห มาศึกศอกกันแล้วค่ะงานนี้ เฉียงศอกกันแล้วค่ะท่านผู้ชมเขาเฉียงศอกกันแล้วอ้าว ถีบไปค่ะจากยอดแสน อ่ะหมัดก็ยังไม่ถึงแข้งก็ไม่ถึง อ่ะยังไม่ถึงเฉียงศอกไปค่ะยอดแสน
แม่ทางของเห่าดงนี่แกต้องเขาประชิดตัวให้ได้นะครับเพราะว่ายอดแสนนี่เริ่มใช้ช่วงใช้ความยาวสร้างความได้เปรียบนะครับ เตะมาครับเห่าดงครับเอาตัดล่างครับยอดแสนครับมัดลำตัวครับเห่าดงครับยังไงดียอดแสนขวางไว้โอ้ยพยายามจะสะบัดศอกครับเห่าดงครับมาครับตีเข่าครับเห่าดงขวางไว้ครับยอดแสนกำแพงกรรมการแยกก่อน ช่วง
อ่ะ
อ่ามาครับช่วงปลายยกที่สามครับ เดินเข้าหาเตะได้ซ้ายไปทีนึงครับเห่าดงขวามาครับยอดแสนจับตีเข่าซ้ายตีเข่าขวายอดแสนตีเข่าคืนครับเห่าดงศอกซ้ายศอกขวาครับหมัดขวาครับยอดแสนครับตีเข่าครับยอดแสนแม่ครับร้อยครับร้อยจังหวะนี้กรรมการแยกมาก่อนฮะช่วงปลายของยกที่สามครับทีดักไว้ครับทางด้านของยอดแสนยังไงดีทีดักไว้ครับยอดแสนยังไงดีมาศอกนำไป เออขวางไว้แล้วตีเข่าตีคืนยังไงมัดมาเอาหมดยกพักก่อน
End of round three.
ไว้ก่อนครับเห่าดงครับเอ่อทางด้านยอดแสนครับแม่เข้าไปเจอหมัดครับแม่ทีบดักไว้ยอดแสนเอาทีบดักไว้ยอดแสนทีบดักไว้ยอดแสนครับโอ้โหครับเห่าดงยังสู้อยู่ครับเห่าดงพยายามจะเข้าทีบโดนทีบยักหงายลงไปนั่งเครงบนพื้นกันเลยทีเดียว
โอ้โห กระเด็นตัวลอยเลยค่ะเห่าดง แม่แต่ก็ไม่ลดไม่ละความพยายามนะคะเห่าดง มีความขยันค่ะ ได้เปรียบส่วงสูงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเห่าดงขยันเข้าทำค่ะ
แม่ครับสองไฟของทั้งคู่นี้ชนะมาทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้จะมีแค่คนเดียวที่ต้องแพ้กลับบ้านไปครับหมัดไม่ถึงเอาเจอศอกดักไว้แม่สวยงามครับยอดแสนเห่าดงพยายามเดินเข้ามาเห่าดงหาช่องทางเตะมาก่อนครับเห่าดงยอดแสนเข้าไปโดนกำแพงขวางไว้กำแพงหลุดกำแพงหลุดกรรมการแยกซะก่อนนะโหยจังหวะนี้
เอาละค่ะ ได้เลือดแล้วค่ะเห่าดง แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากตรงไหนเดี๋ยวขอเล็งก่อนนะคะ แม่
เอาละ แหมมีมีโลหิตไหลหลังครับโลหิตไหลหลังจังหวะนี้ครับพยายามบิดออกมาครับยังไงดีครับตีเข่าไปก่อนครับเห่าดงกรรมการแยกออกมา เดินเข้าหาครับ
แม่
ยังไงดีครับซ้ายครับทางด้านของยอดแสนครับยับซ้ายก่อนครับยอดแสนครับเห่าดงเตะจอกขาครับเห่าดงยิงหมัดขวามาโอ้โห ระวังครับอย่าลาวๆครับอย่าลาวๆล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้หลุดออกมากำแพงขวาง เมหมัดขวาลำตัวครับเห่าดงยอดแสนเข้าไปแล้วจับเทลงไปบนพื้นครับจังหวะนี้
เอาละค่ะ แม่ โอ้โหหมัดแกหนักอยู่นะคะน้ำกระจายค่ะยอดแสนโดนหมัดเห่าดงเข้าไป อ่ะ โอ้ยเดินเข้าไปโดนศอกค่ะยอดแสนเดินเข้าไปโดนศอกโดนเฉียงศอกไปแล้วค่ะ
โอ้โหเอา โอ้โห
โอ้โห
แม่สองเมื่อสักครู่ครับฉายไปครับฉายไปครับหวาดเสียวเหลือเกินครับโอ้โหครับ เดินเข้าหาครับเห่าดงครับเห่าดงแหม่โดนถีบดักไว้จากยอดแสนครับเห่าดงเดินบนเดินบี้เห่าดงซ้ายลำตัวครับยอดแสนเหมือนจะแม่ยอดแสนต้องล็อกไว้ครับยอดแสน ยอดแสนพลือโชว์หรือเปล่าครับ ยอดแสนพลือโชว์หรือเปล่าจังหวะนี้ครับแม่ครับเห่าดงเอายอดแสนถีบดักเห่าดงเดินเข้าหาเห่าดงมัดขวายอดแสนศอกคืนยอดแสนจับตีเข่าเห่าดงตีเข่าคืนยอดแสนเข้ามา โอ้ยกรรมการแยกก่อน ช่วงปลายของยกที่สี่ครับ เดินเข้าหาครับยังไงดีจังหวะนี้ครับแม่ จับตีเข่าซ้ายครับยอดแสนครับล็อกไว้ล็อกไว้แล้วก็เทลงไปครับแม่ยังหงายนอนหงายบนพื้นครับ กรรมการสับมือชก เพียงหมัดขวาครับเห่าดงโอ้โห
โอ้โหหมัดคล่อมไปหมัดวืดไปแต่ว่าเดินเข้าไปโดนศอกของยอดแสนค่ะเห่าดง
แม่ยอดแสนยังใช้ใช้ช่วงความยาวสร้างความได้เปรียบอยู่นะครับเห่าดงเวียนหมัดขวาครับแล้วตามด้วยเข่าครับแม่ยอดแสนก่อนไว้ก่อนฮะ ก่อนแบบนี้กรรมการแยกออกมา
อ่าละค่ะ แม่เลือดก็ไม่ไหลนะคะทางด้านคิ้วขวาของเจ้าเห่าดงก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เอาละค่ะก็ยังเดินคูอยู่นะคะเห่าดง แม่แกโดนไปเยอะนะคะเห่าดงแต่แกอึดมากเลยทีเดียวค่ะ
นี่ครับสายไฟเตอร์สายลุยนะครับมันต้องลุยแบบนี้ครับเตะพับในครับเห่าดงครับ เดินเข้าหาครับเตะอีกทีครับเห่าดงไม่โดนดีครับยอดแสนจะเข้ามาจับแทงเข่าซ้ายแล้วก็ยกกำแพงขวางไว้โอ้ยได้เติมศอกไปหนึ่งดอกครับทางด้านของเห่าดงครับ สายลำตัวครับยอดแสน เข้ามาดันไว้ก่อนครับยอดแสนครับสร้างระยะ ถีไปครับยอดแสน เห่าดงเดินเข้ามาเห่าดงหาช่องเห่าดงเล็งอย่างก่อนครับเห่าดงครับ ถีไปครับยอดแสน แหม่เข้ายากครับผมจะแบบนี้
แม่ยอดแสนแกมีลูกจุกจิกนะคะลูกแยบลูกถีบลูกเข่าแม่เข่าไม่ถึงตัวกันเลยทีเดียวขอแตะนวมแล้วค่ะยอดแสน อ่ะทางด้านเห่าดงไม่ยอมนะคะ แม่ระฆังไม่ดังก็อย่าหวังว่าจะได้จบการต่อสู้ค่ะ
เดินเข้าหาโอ้ยชกไม่ถึงครับแหมตามด้วยแข้งซ้ายครับเห่าดงทีมาก่อนครับยอดแสนครับ ซ้ายครับยอดแสนมาซ้ายถีบซ้ายครับยอดแสนซ้ายหน้าหมัดซ้ายครับยอดแสนเจอแข้งซ้ายยอดดงไปหนึ่งดอก ผลักออกไปก่อนครับยอดแสนครับ ยอดแสนนี่เล่นระยะนะฮะใช้ระยะใช้ช่วงนะครับสร้างความได้เปรียบครับ เก็บออกมาครับแหมยกมือนะฮะแตะมือแล้วครับผมจังหวะนี้
อ่ะ ยอดแสนกับเห่าดงก็แตะนวมกันแล้วค่ะ แม่นั่นค่ะ แล้วชูมือไปที่
And the winner is Red Corner ยอดแสน
ขอแสดงความยินดีกับยอดแสนรอยัลไฟท์คลับนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เห่าดงชอสุกมาจิมด้วยค่ะ